กันได้แก้กันได้ ผมว่าก็สมควรที่จะต้องมาพูดคุยกันนะครับ
อย่างที่ท่านคุณครูพูดเมื่อกี้เนี่ยมันคือถึงทางตันเหมือนที่ผมพูด ฉะนั้นหนทางที่ถ้าถึงทางตันคือการแก้ปัญหาอย่างเดียว ก็คือการตัดต่อตัดต้นต่อ
แต่ในส่วนของผู้แทนครูไม่มีใครเข้าใช่ไหมคะ
มีฮะมีทั้งหมด
ไม่มีค่ะส่วนผู้แทนครูไม่มีใครเข้าในวันศุกร์นะคะ ไม่มีนะคะ ขออนุญาตค่ะ
ก็ใจเย็นๆฮะยังไม่ได้ปิดประชุมนะท่านคุณครูครับ
ครับ ขอบคุณนะก็เป็นไปตามที่เราได้ตกลงนะครับว่าจะมีการประชุม
แล้วเจอคณะนี้ด้วย ดูหน้าครับดูหน้าครับ
หาเงิน
ถนนเลย ถือพวงมาลัยกับหัวเอ้ยถึง
ทำความดีไม่ต้องกลัวตบมือดังๆ คนโกงกินจะต้องออกไปเงินจะต้องเป็นของเด็ก นะต้องเป็นของส่วนกลาง ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะ ใช้ผู้บริหารแก้ปัญหาให้เราได้ผู้บริหารรองทั้ง4ฝ่ายไม่สามารถที่จะช่วยเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ถามว่าเราต้องการความรุนแรงแบบนี้ไหมเราต้องการแบบนี้ไหมไม่ต้องการ 80 ปีของวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ถ้ามาเพื่อจะโกงกินเอาผลประโยชน์ไปสู่ส่วนตนหมิ่นเกียรติของสถานศึกษาหมิ่นเกียรติของครูบาอาจารย์เขาต้องออกไป